อ่าสวัสดีครับผมพบพอกับบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้องมันเอเตนอหัวหน้าใจนี่
โอ้ยปลานี่นะบ่าวญ้อเพิ่นไปได้มองมาได้ปลานี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะ
ปลาเตือนนี่เขาเรียนปลาเตือนหัวหน้า
อันนี้เขาฮ้องปลา ปลายางหัวแหลมอ่ะนี่
เนาะ
เออนี่โอ้พ่อแม่พี่น้องไอ้ย่างแกงใส่ไอ้หน่อหวายคักขนาดนี่หน่อหวายหน่อข่านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลยนี่ย่างซะก่อนจักแดดสองแดดนี่
เนาะ
โอ้คักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
มันมันถือบ่หลายก็ถือแต่ปลายปู
อ๋อ
<laughs> สิวหน่อยเดียวได้สองจุ่มสามจุ่ม
เท่าหน้าเหงาไปอีกสี่สิบเครื่องเอานี่
<laughs> สี่เสียนถ้วน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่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 ย่างคักขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงใส่นอข่านอหวายโอ้ยใส่อันขมๆในจังน้อยมาสุดยอดตีนทีบหัวออกก็บ่ออกนี่ ยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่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 มาเด้อครับจากซื้อกระเซียค่ายนี่ นี่นี่นี่โอ้มีแต่โตพอดีเป็นแต่แซ่บกินเบิดโตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างแล้วแล้วนี่บ่มีบ่อนทิ่มเลยนี่
ย่างย่างในบ่มีหม้องที่มันนี่บ่เนาะ
บ่มีบ่อนทิ่ม
โทษกับตำหุ่งมะถั่วนี่ว่าคาคันน่ะ
เอ อสุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวคลิปนี้จบซ้ำนี้แล้วครับนี่นี่นี่คลิปหน้าจังพอกันไหมครับนี่
เดี๋ยวจะต้องเว้าไปปะครับเฮ้ยเว้ยจะน้อยก่อน้เว้ยเอาจะน้อยก่อนวะ
เอ ย คลิปหน้าจังพอกันไหม อันนี้อันนี้ปลา
ปลาจะเพิ่นเลยปลา
ปลาจ้อนหน้าหนูอันนี้ปลาหนูอันนี้คนห้องปลาจ้อนน้อยอันนี้คนห้องนี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่นี่ปลาจ้อนน้อยอันนี้หัน อันนี้เลิศ มก ซุปเปอร์ตอง ที่อันนี้เอ้ยตามหัวข้าหัวสีไข่ไส้สุดยอดนี่มกนี่
อัน
นี่
บางคนเอิ้นถือว่าปลานานู
ปลาหน้าหนู
มันหน้ามันคือนู
เออหน้ามันแหลมหน้ามันแหลมอืมไทยเฮาเราฮ้องปลาจ้อนน้อย
เออปลาจอน
อืม เออทางอื่นเราฮ้องปลาหน้าหนู
อัน ปลานี่มันมีใหญ่ใหญ่สุดนี่มันประมาณเท่าไหร่นี่ฮอดสองสามโลได้หรอ
ได้บ่ประมาณสามกิโลนี่ใหญ่สุดนี่
ฮะ ปลานี่เนาะ
ปลานี่
แต่มันก็บ่ค่อยถือแล้วเนาะบ่ค่อยหลาย
เออ มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยมีตัวใหญ่ฮะมันมีแต่ตัวน้อยๆ เออปลาอันนี้ยังปลายางหัวแหลมอ่ะนี่
อืม ปลายางนี่มีฮอดเป็นสิบโลเนาะ
โอ้โหสิบห้าโลก็มีปลานี่
เนาะ
โอ้ยคำว่าตัวใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไปจุ่มจิ้มจุ่มค่าขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่คำตัวใหญ่เด้
เออ
ซอยนี้บางๆจิ้มจุ่มเอ้ย
คักสามเที่ย
ดึงหูออกก็บ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งพูดคนห่วงงอกๆมาแล้วพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ย อ่ะเอาไว้เท่านี้ละ
อ้าวจบลงพอซ้ำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่คลิปหน้าจะพอกันเอาตัวใหญ่ๆมานี่ปลาหน้าหนูนี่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 
เออ เออเที่ยหน้าจะเอาตัวใหญ่เที่ยนี้เอาน้อยก่อนเออ
ตัวใหญ่เออ เอาตัวน้อยก่อน
เอาเท่านี้แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับตอนเช้าหนาวๆอะไรมองโอ้ยมือจนจังสิบเอ็ดองศาได้มือนี่พี่น้อง แถวบ้านท่าดอกแก้วแถวนี่ริมโขงนี่สิบเอ็ดองศาครับมือนี่ โอ้ยเย็นขนาดมือจนจังสิมือจน ซีดเลยพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้มาเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ